สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้ลุงเอ็กมารับออเดอร์แกงหอยขมนะครับ หรือหอยจุ๊บเรานะครับ แกงคั่วหอยขมครับผม อ่าเดี๋ยวไปแกงกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายง่ายๆครับผมรับออเดอร์มาครับผมไปดูวิธีแกงกันเลยครับ ว่าแกงยังไงให้อร่อยลูกค้าขอมาจัดไปอีกรอบครับผมนี่รอบที่สามแล้วนะครับ อ้าวตอนแรกเราก็ใส่หัวกะทิลงไปพอประมาณนะครับนี่ครับแล้วก็ตั้งไฟเบาๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอาพริกแกงลงนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับผมเราก็นำพริกแกงเผ็ดลงไปนะครับอันนี้ใช้พริกแกงหยาบหรือพริกแกงสะดุ้งครับใส่ลงไปครับผม เสร็จแล้วก็ทำการผัดกับกะทิ นะครับให้เกิดการแตกมันแล้วก็หอมนะครับผัดไฟเบาๆก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับผมลุงแอ๊กก็จะนี่ครับเติมหางกะทิลงไปให้พอดีนะครับเราจะเอาน้ำขนาดไหนใส่ลงไปครับสูตรนี้จะปรุงครับ ปรุงแล้วค่อยเอาหอยลงนะครับปรุงแล้วให้น้ำเดือดแล้วค่อยเอาหอยลงครับผม มาปรุงกันเลยครับผมสูตรนี้ปรุงไปเลยนะครับใส่เกลือลงไปครับผม กะเอานะครับเพราะแกงหม้อใหญ่ครับผมหม้อซึ้งครับ ตามด้วยของแซ่บของนัวครับผมใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับถ้าไม่ใส่มันก็บ่แซ่บพี่น้อง ตามด้วยผงปรุงรสหรือรสดีสักหน่อยครับผม ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยครับผม พอ สุดท้ายครับผมนี่ทีเด็ดครับผมขาดไม่ได้นะครับน้ำปลาร้าต้มครับผมใส่ลงไปครับผม เพิ่มความนัวความหอมครับผมขาดไม่ได้เลยแกงหอย เสร็จแล้วครับผมใส่เนี่ยลงไปครับผมข้าวเบื่อนะครับข้าวเหนียวแช่นั่นเองครับ นะครับ ใส่ลงไปพอประมาณอย่าใส่มากนะครับใส่มากก็จะข้นเกินครับผม อ่าเมื่อเราใส่ข้าวเบื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องคอยคนนะครับไม่ให้ข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อนะครับถ้าข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อนี่เหม็นไหม้เลยนะครับไม่อร่อยครับผม ต้องคอยคนคอยระวังนะครับคนให้ข้าวเบื่อมันสุกครับผม เดี๋ยวพอชิมรสชาติถ้าใกล้เคียงแล้วก็น้ำเดือดสักหน่อยเดี๋ยวจะเอาหอยลงเลยครับ อ้าวชิมรสชาติแล้วครับผมใกล้เคียงแล้วครับแล้วก็น้ำเริ่มเดือดแล้วแล้วก็ใส่ นี่ครับ ใส่หอยที่เราสับสูตรไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆใส่นะครับมันกระเด็น นี่ครับใส่ลงไปครับผมแกงหม้อใหญ่นะครับเต็มหม้อเลยหม้อซึ้งลุงแอ๊กโอ้โห จะพอใส่ผักไหมเนี่ยพี่น้อง เบาไฟสักนิดเริ่มเดือดแล้วครับผม สูตรนี้ปรุงไปเลยนะครับรับรองรสชาติเจ้มจนครับผม ต้องค่อยๆคนนะครับนี่ครับเดี๋ยวพอหอยสุกเราก็จะเอาผักลงนะครับ เดี๋ยวข้าวเบือมันก็จะเข้าไปยัดในตูดหอยแล้วก็ปากหอยนะครับเวลาจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะครับโอ้โหมันแสนอร่อยนะครับแกงหอยนี่ บอกเลยว่าแซ่บหลายครับผม อันนี้ลุงแอ๊กแกงแบบแกงคั่วทาง อ่าออกมาแนวภาคกลางหน่อยนะครับใส่กะทิใส่ข้าวเบือแต่ก็ยังเป็นอีสานอยู่คือใส่ปลาร้าคือกัดคือเก่านะครับนะ ส่วนทางอีสานบ้านเราก็จะเป็นแกงแบบไม่ต้องใส่กะทินะครับแกงอ่อมแกงแบบลาวๆครับผมก็อร่อยอีกแบบครับผมอร่อยทั้งสองแบบแหละครับใครชอบแบบไหนอันนี้ลุงแอ๊กแกงขาย ก็ต้องใส่กะทินะครับพอลุงแอ๊กอยู่พิษณุโลกก็ออกจะไปทาง อ่าไทยไทยหน่อยครับเพราะลุงแอ๊กมาอยู่ไทยโดนนะครับ ก็ต้องแกงแบบไทยๆหน่อยครับผม อืมรสชาติใกล้เคียงแล้วครับหอยก็สุกแล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะผักลงเลยนะครับ อ่าใส่ใบชะพูลงไปครับผม แกงหม้อใหญ่ก็ใส่เยอะๆครับผม อืม ตามด้วยนี่ครับ ชะอมครับผมหรือผักขาบ้านเฮาใส่ลงไปครับผม หืมต้องค่อยๆคนพี่น้องเต็มหม้ออาญาเลยพี่น้อง ผมหยุดรับออเดอร์ครับผมแกงคั่วหอยขมนะครับ ใส่กะทิมันๆใส่ข้าวเบือข้นๆครับผม นี่ครับพี่น้อง หอยก็มีหอยเล็กหอยใหญ่บ้างนะครับครับ เขาคละเคล้ากันไปนะครับเพราะว่ามันเป็นหอยงม ธรรมชาตินะครับลุงแอ๊กสั่งให้พ่อค้าแม่ค้าไปงมนะครับสั่งต้องสั่งก่อนล่วงหน้านะครับถึงจะได้แกงครับหอย เดี๋ยวนี้หอยก็แพงนะครับหอยตัดตูดนี่โลนึงเจ็ดสิบแปดสิบเลยนะครับกะทิก็แปดสิบบาทนะครับโลนึง หอยก็แพงนะครับกะทิก็แพงแต่อยากจะแกงเพราะมันอร่อยลูกค้าขอมารอบที่สามครับผมจัดให้ครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยครับผมถ่ายลงหม้อนะครับ แกงสองหม้อนะครับวันนี้ลุงแอ๊ก ออเดอร์ประมาณเกือบสามสิบถุงครับผม ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดถุงนะครับลุงแอ๊กก็แกงสองครั้งนะครับ อ่าอันนี้ลุงแอ๊กก็จะตักผสมกันให้มันรสชาติเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นคนละหม้อนะครับแต่มันก็อร่อยทั้งสองหม้อนะครับ นี่ครับโอ้ยพี่น้องเลย รู้ยอดครับผม อ่าส่วนอันนี้หม้อที่ลุงแอ๊กแกงที่ถ่ายให้ดูนะครับหม้อแรกลุงแอ๊กไม่ถ่ายดูนะครับนี่ตักมาผสมกันครับผม ผสมกับหม้อแรกครับผม จะได้เป็นรสชาติเดียวกันนะครับแต่มันก็อร่อยทั้งสองหม้อเลยครับ อืมแล้วน้ำใส่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม แกงหอยนะครับ แกงคั่วหอยขม แกงสุดที่รัก แกงหอยจุ๊บครับผม อ่า ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันหยุดรับออเดอร์ แกงหอยส่งลูกค้าสร้างอาชีพสร้างรายได้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ชอบก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ลุงแอ๊กด้วยนะครับ ช่องน้อยๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม